ลบมุมกล้องให้ผมนะครับบัดนี้ สวัสดีแฟนเพจทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ เหลี่ยมนี้เป็นการแลกข้ามหัวแปนะเป็นคู่เอกคู่นำรายการสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ ระหว่างฝั่งนี้นะครับ ค่าย CEO พานเพชรนะครับ เจอกับฝั่งโน้นทีมงานโคราชนะครับโคราชเดินสายนะครับ เหลี่ยม 2-2 เสิร์ฟแปได้หมดทุกคนนะครับแลกข้ามหัวแประหว่างจ่าแฮกกับอุ้มโคราชนะครับ ฝั่งทางพานเพชรนี่ประกอบไปด้วย หน้าขวานะครับเบอร์1นะครับเสื้อสีน้ำเงินเป็นโกมลนะครับจับคู่กับจ่าแฮกนะครับ ส่วนฝั่งโน้นเสื้อสีเลือดหมูนะครับเป็นน้องนายนะครับนายโคราชนะครับ จับคู่กับอุ้มโคราชนะครับ แลกข้ามหัวแปรชิงเงินรางวัลอยู่ที่ 100,000 บาทนะครับ เกม13แต้มไม่มีเดียวนะครับ ตอนนี้ยังอยู่ในช่วงวอร์มอัพนะครับ คู่นี้เป็นเวทต้นๆของประเทศก็ว่าได้นะครับ ชั่วโมงนี้ต้องยกให้ฝั่งทางอุ้มนายโคราชนะครับ น่าจะเป็นเบอร์หนึ่งของฝั่งทีมงานโคราชเลยก็ว่าได้นะครับในเหลี่ยมข้ามหัวเปนะครับ จ่าแฮกก็ถือว่าเวทข้ามหัวนี่ก็เป็นเบอร์ต้นๆของประเทศนะครับ ติดท็อป 10 เลยนะครับ ลงไปราคาหน้าเสือในฝั่งโคราชเป็นต่อแน่นอนนะครับเพราะว่า ตัวทำนะครับชื่อชั้นแล้วก็ความเข้าขานะครับ ความเป็นมืออาชีพจะดีกว่านะครับ เล่นด้วยกันตลอดนะสำหรับฝั่งทางอุ้มนายโคราชนะครับส่วนฝั่งนี้ก็เป็นการจับคู่เฉพาะกิจนะครับ ใคร เนี่ย สำหรับโกมลกับจ่าแฮกก็จับคู่เฉพาะกิจนะครับนานๆจะคู่กันครั้งหนึ่งนะครับ ความคุ้นเคยความเข้าขาก็ อาจจะมีน้อยหน่อยนะครับ ลงไปก็เลยฝั่งทางทีมงานโคราชจะเป็นต่อนะครับใน หน้าเสือนะครับ เรื่องตลาดหุ้นนะครับ เป็นเหลี่ยมแลกข้ามเวท ชิงหัวระดับต้นๆของประเทศก็ว่าได้แล้วสำหรับคู่นี้นะครับ ดูนะครับว่าใครจะกำชัยนะครับชิงเงินรางวัลอยู่ที่ 100,000 บาทนะครับแต้ม0-0โกมลแทงเข้าช่องกลางอุ้มเปิดหัวได้นะครับนายโคราชยกเข้ามาลูกนี้ อุ้มตีติดเน็ตไปนะครับเป็นฝั่งทางพานเพชรนะครับออกนำไปแล้วนะครับ1-0แต้มนะครับ แต้ม1-0โกมลได้เสิร์ฟลูกนี้แทงเข้าช่องกลางอีกแล้ว อุ้มเปิดหัวไม่ดีนะครับลูกแตกออกข้างไปนะครับ ฝั่งทางพานเพชรนำไปแล้วนะเป็น2-0แต้มนะครับ ต้องลุกกันไปยาวๆนะครับดูว่าทางโคราชจะตั้งหลักได้ตอนไหนนะครับตอนนี้ ขาแข้งยังอาจจะยังไม่ยืดนะครับอากาศค่อนข้างจะเย็นนะครับ ฝั่งทางพานเพชรนำไปแล้วครับ2-0โกมลแทงเข้าช่องกลางไปอุ้มเปิดหัวนายไล่ยกเข้ามาลูกนี้จออุ้มตีเจียวโกมลแต่ไม่อยู่นะครับตีเข่าออกข้างไปนะครับเปลี่ยนเสิร์ฟนะครับเป็นฝั่งทางโคราชเดินสายได้เสิร์ฟนะครับ แต้ม0-2นายแทงไล่เส้นมาอีกแล้วโกมลยกเข้าไปค่อนข้างจะห่างนะตีสาดไปตีเจียวนายอุ้มต้องลากเล่นเองลูกนี้ตีมากโกมลตีเข่าแตกนะตีไข่แตกแล้วนะครับเป็น1-2นะครับ
โคราช เมื่อสักครู่ แฟนใน
นี่นะหน้าเสือของฝั่งทางโคราชขนาดแต้มตามหลังนะครับ ยังตลาดหุ้นยังค่อนข้างเป็นต่อนะครับแต้ม1-2นายแทงไล่เส้นมาจ่าแฮกเปิดได้โกมลยกค่อนข้างจะห่างลูกนี้ตีสาดไปติดเกี่ยวแต่ว่านายโคราชนี่วิ่งไล่ยกไม่ทันนะครับอุ้มเกี่ยวได้นะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับเป็นฝั่งทางพานเพชรได้เสิร์ฟนะครับ แต้ม2-1นะครับโกมลได้เสิร์ฟลูกนี้แทงตัดหยอดไปหาอุ้มเปิด นายยกเข้ามาลูกนี้จ่อๆนะครับตีเหลี่ยมนะครับปักไปฝั่งหน้าขวาของโกมลนะครับไล่เส้นไปเลยนะ เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับเป็นฝั่งทางโคราชได้เสิร์ฟนะครับ แต้ม1-2นะครับนายได้เสิร์ฟไล่เส้นหน้าซ้ายมาอีกแล้วจ่าแฮกทำยังไงลูกห่างตีสาดไปติดเกี่ยวนายนะครับน้องอุ้มยกเข้ามาลูกนี้ตีพลิกเน็ตลงนะครับตีเสมอไปได้สำเร็จนะครับสำหรับอุ้มโคราชนะครับ2-2แล้วนะครับ ตั้งลำได้แล้วฝั่งนี้ก็ ลำบากหน่อยนะสำหรับโกมลนะครับ แต้ม2-2นายแทงเข้าช่องกลางมาลูกนี้ออกลูกกักแต่ว่าน้ำหนักมันแรงนะครับออกหลังไปนะครับ
ส่วนเตยซัมติงก็พยายาม
แต้ม2-2โกมลได้เสิร์ฟลูกนี้มาแทงไปหน้าไหนแทงเข้าช่องกลางไปอุ้มเปิดหัวได้นะครับนายยกเข้ามาลูกนี้จอตีเกี่ยวจ่าแฮกโกมลยกเข้าไปจอเหมือนกันตีหายนะเป็นแต้มนะครับ ชอเกมเกี่ยวแล้วนะสำหรับฝั่งนี้นะครับ ยกเข้าไปจ่อๆอย่างนี้ก็ไม่เหลือนะครับ พลิกขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งนะครับ3-2แต้มนะครับ
พี่ภู
น่าจะเป็นเกมที่คู่ขี้สูสีพอสมควรนะครับ แต้ม3-2นะครับฝั่งทางพานเพชรได้เสิร์ฟโกมลแทงตัดยอดไปฝั่งหน้าขวาของนายยกเข้ามาจ่ออุ้มเทคตัวตีลงไปนะครับเข้า ช่องท้องของจ่าแฮกนะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ แต้ม2-3นะครับ นายแทงไล่หน้าซ้ายมาอีกแล้วนะครับโกมลยกเลข4เข้าไปลูกพลิกเน็ตลงเหมือนกันนะสำหรับจ่าแฮกนะครับ
สกอร์ตอนนี้ยังเป็นเจ้า
ยังไม่ปล่อยให้ตีเสมอนะครับ
บ้านเพราะซ้อมหลักอยู่ที่นี่นะ
นำอยู่นะครับสำหรับฝั่งทางพานเพชรนะครับ
แอคแล้วก็ประมาณนี้ครับผม
แต้ม3-2นะครับ โกมลแทงโยงหลังไปอุ้มเปิดหัวนายยกเข้ามาลูกนี้สวยจอจอเอาติดเกี่ยวจ่าแฮกโกมลยกเข้าไปจอจอขึ้นไป เป็นแต้มนะครับ เป็น4-2แล้วนะครับ เจ้าภาพในเสียงดังขึ้นมาทันทีนะครับเพราะว่า
ใครเกี่ยว
จ่าแฮกเกี่ยวได้
จะให้เกี่ยวได้
ติดเกมเกี่ยวจ่าแฮกนะครับตักหลังเท้าขึ้นโกมลก็ยกไปจอนะครับ ตีไม่เหลือแล้วหนีออกไปแล้วนะครับเป็น4-2นะครับ
ส่วนเซบอล อย่าลืม แพ้ฮะก็เคยแพ้ที่มอ
แต้ม 4-2พานเพชรได้เสิร์ฟลูกนี้แทงไปหาอุ้มเปิดหัว นายยกเข้ามาอุ้มนี่นะเกี่ยวได้ใช่ไหมแทงตรงตัวเลยนะสำหรับอุ้มโคราชนะครับ
ถ้าส่ง
เปลี่ยนเป็นฝั่งทางโคราชได้เสิร์ฟนะครับตามหลังไปแล้ว2แต้มนะครับ
เกี่ยวจริงๆนะครับ
แต้ม2-4นายโยงหลังมาจ่าแฮกเปิดหัวโกมลยกเข้าไปค่อนข้างจะห่างตีสาดไปติดเกี่ยวนายแล้วจะเป็นแต้มหรือเปล่า อุ้มโคราชตีมาดีนะครับไล่มาอีก1แต้มนะครับเป็น3-4แล้วนะครับ มีเกมเกี่ยวทั้งสองฝั่งนะครับถ้ายกห่างเนี่ยก็มีเกมเกี่ยวนะครับ เจาะก็ไม่เหลือนะครับ เหลืออีก1แต้มทันนะสำหรับฝั่งทางทีมงานโคราชนะครับ
ถ้าคนที่
แต้ม3-4นะครับนายโยงหลังมาสูตรโยงหลังแล้วนะซื้อเกมเกี่ยวโกมลยกเข้าไปจออย่างนี้ก็ไม่เหลือนะครับ ความหนักหน่วงรุนแรงของจ่าแฮกนะครับตีปักนะครับ
เป็นเจ้าของบอล
เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ
นะฮะ อยู่ระดับ
แต้ม 4-3ยกเข้ามาอุ้มโคราชตีติดเกี่ยวจ่าแฮกต้องสาดไปนะต้องแก้ไปอุ้มเปิดลูกแรกไม่ดีนายวิ่งล่าถ้าเข้ามายกล้นมาจะเป็นแต้มหรือเปล่า
ที่แท้จริงของแก
โกมลยกเข้าไปลูกนี้ล้น เอาคืนไปเอายังเกี่ยวได้นะโกมล ยกเข้ามาจ่าแฮกตีสาดไป เป็นแต้มนะครับโชว์เกมเกี่ยวแล้วนะครับสลับฝั่งทาง พานเพชรนะครับโอ้พี่ฟูนะครับมาบังกล้องผมนะครับ
เสื้อเขียว
นี่นะ
โล่อีกครั้งหนึ่งนะเพื่อน
มีเกมเกี่ยวนะครับเพราะว่าเป็นสนามซ้อมของเกนะสำหรับฝั่งทางจ่าแฮกนะครับซ้อมที่สนามรามอินทราตลอดนะครับ ความคุ้นเคยสนามก็จะมีเยอะกว่านะครับ
ของวง
แต้ม5-3โกมลตัดแทงเข้าช่องกลางอุ้มเปิดหัวอุ้มเปิดได้แล้วยกเข้ามาจอจอเอ้าติดเกี่ยวจ่าแฮกอีกแล้วโกมลยกเข้าไปจอจอจ่าแฮกตีหายเป็นแต้มนะครับ หนีออกไปอีก1แต้มนะสำหรับฝั่งทางพานเพชรนะครับ
โอ้โหเกี่ยวดิ
6-3แล้วนะครับทิ้งห่างไป1ช่วงตัวนะครับนี่นะตลาดหุ้นเริ่มปั่นป่วนนะครับ หน้าเสือนี่ค่อนข้างจะแข็งนะสำหรับฝั่งทางทีมงานโคราชนะครับ
อย่างนี้
แต้ม6-3นะครับโกมลได้เสิร์ฟลูกนี้แทงไล่เส้นไปหาอุ้มบ้างนะครับ นายกเข้ามาอุ้มโคราชตีสาดออกไปนะครับ ฝั่งทางพานเพชรหนีออกไปอีก1แต้มนะครับเป็น7-3แล้วนะครับ ยกค่อนข้างจะสวยนะครับแต่ว่าอุ้มนี่ ตีฉีกนะครับ
ปล่อยหางลงหรือว่าราคา
กลัวจะแฮกเกี่ยวได้นะครับ
อยู่ฝั่งโคราชแน่นอนนะ
ตีเล่นทางนะครับ ลูกออกข้างไปนะครับ
ถือว่าโชว์ฟอร์มเกมเกี่ยวได้ดี
7-3แล้วนะเข้าสู่ในช่วงกลางเกม7แต้มเปลี่ยนฝั่งนะครับโคราชขอมาอยู่ฝั่งนี้บ้างนะครับ
มา เปลี่ยนฝั่งแล้วครับ ทีนี้มุมกล้องของเราก็จะเป็นโคราชเดินสายนะ
ต้องดูทิศทางนะครับว่า โคราชจะ
จะอุ้ม
เปลี่ยนฝั่งจะเกมจะดีขึ้นหรือเปล่านะครับดูกันไปยาวๆนะครับ แต้ม7-3นะโกมลได้เสิร์ฟลูกนี้แทงเข้าช่องกลางมาอุ้มยังเปิดหัวได้นะนายไล่ยกเข้าไปลูกนี้จ่อๆก็ไม่เหลือนะครับตีปักไปฝั่งหน้าขวาของโกมลนะครับ
นี้แล้วก็ไม่ต้องห่วงฮะเจ้าอุ้มโคราช
เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ เป็นทีมงานโคราชได้เสิร์ฟบ้างนะครับ
นี้แล้วก็
ตามหลังไปแล้ว4แต้มนะครับ
จอต่อจอ
ปีหน้าก็จะเป็นแชมป์ไทยแลนด์ลีกนะครับ
บอกเอาห่างต่อห่าง
พี่สิมฝากมานะครับ
จะมาเยือนสนามเล็กๆแห่งนี้นะฮะ
ครับ
เจ้า F ร้าน F นะฮะร้านผมนะ F ทอนะ
ก็
F ทอ
ยินดีต้อนรับนะครับสำหรับสนามรามอินทรานะครับ
F ทอแล้วก็เจ้าฟ้าน้อยทอที่ได้
เป็นปีหน้านะครับ
แอดมินนะลูกนี้ไม่ได้โดนเสื้อ
แชมป์ลีกล่าสุด
อ๋อ
จะมาเยือนสนามแห่งนี้
ไม่ได้โดนตัวนะเจ้านายโคราช
ครับผมก็แชมป์ลีกนะครับจะมาเยือนในปีหน้านะครับติดตามชมได้นะครับ
ร้านนาสิมจะเรียมไหน
หลานของนัสซิมนะครับจะ
ซุปเปอร์แม็กโคราช
มาแข่งขันในต้นปีหน้านะครับก็คอยติดตามนะครับ
ซุปเปอร์แม็กโคราชมาไหมน่าจะมานะ
อาจจะมาเตะเล่นๆ
เห็นไหม
แต้ม4-7นะครับ
จบโด่งไปฮะแต่เปิด
นายยงหลังไปนะจ่าแฮกเปิดได้ยกเข้ามาลูกนี้สะบัดแทงเข้าช่องกลางนะครับ ออกลูกกักนะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับเป็นฝั่งทาง
ถือว่าเป็น
พานเพชรได้เสิร์ฟนะครับ
สัปดาห์นี้นะฮะ
แต้ม
ดาวซอย40
7-4นะครับโกมลแทงไล่เส้นมาหาอุ้มเปิดหัวนายยกเข้าไปลูกนี้สวยนะติดเกี่ยวจ่าแฮกต้องลากเล่นเองลูกนี้สะบัดหัวลงไปนะเป็นแต้มนะครับหนีออกไปอีก1แต้มนะครับ เป็น8-4แล้วนะครับ
ความของ4คะแนนต้องดูว่าโคราชต้องล็อกรอย
หนีออกไปเรื่อยๆนะครับความมั่นใจนี่มีค่อนข้างจะสูงนะครับ สำหรับฝั่งทางโกมลกับจ่าแฮกนะครับ ถือว่าเล่นเข้าขากันดีนะครับ จับคู่เฉพาะกิจก็จริงนะครับ แต่ว่าปรับจูนปรับความเข้าใจกันแป๊บเดียวนะครับ
ไม่ต้องห่วงนะสไตล์ของเจ้าอุ้มโคราช
เพราะว่าโกมลนี่เป็นเวทตัวยกอาชีพอยู่แล้วนะครับ จ่าแฮกบอกว่ายกระดับไหนก็ไปตามแกบอกนะตอนนี้นำไปได้ละ8-4แทงไป
ไม่มีปัญหา
นายยกเข้ามาน้องอุ้มตีดีนะตีเข้าช่องกลางนะครับ ยังเอาอยู่นะเปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ นายได้เสิร์ฟนะครับ
ต่อ5ต่อ 4ดูฮะ
แต้ม 4-8 แทงโยงหลังไปจ่าแฮกเปิดหัวได้โกมลยกเข้ามาจ่าแฮกตีสวัสดมาติดเกี่ยวน้องนายแล้วนะน้องอุ้มตีคล้องไปเรียบร้อยนะไล่มาอีก1แต้มนะครับเป็น5-8นะเหลือ3แต้มทันนะครับ
ห่าง4 คะแนน คุณพ่อบอกลูก
ไม่ถือว่าห่างนะครับ
ใกล้กว่านี้นิดนึง
แต้ม5-8นายโยงหลังไปหาจ่าแฮกเปิดหัว โกมลยกเข้ามาลูกนี้สะบัดตีเกี่ยวอุ้มแล้วนะนายยกเข้าไปจะเป็นแต้มหรือเปล่าลูกนี้ตีหายนะเป็นแต้มนะครับไล่มาอีก1แต้มนะครับ เป็น6-8แล้วนะครับเหลืออีก2แต้มทันนะครับ ไล่มาทีละแต้ม2แต้มเปลี่ยนฝั่งมานี่ทำได้ดีนะสำหรับค่ายโคราชนะครับ
ไม่
ท่านไหนที่พลาดโอกาสเข้ามาดูไลฟ์สดก็เข้าไปดูย้อนหลังได้นะครับที่ช่อง YouTube นะครับ ช่องตะกร้อ ไฟเตอร์นะครับผมจะนำไฮไลท์การแข่งขันไปลงให้ดูนะครับ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
โคราชขยับเบียดเข้ามานะครับ
แต้ม6-8นายโยงหลังไปซื้อเกมเกี่ยวแล้วจ่าแฮกเปิดหัว
อยู่ที่ลูกชก
โกมลยกค่อนข้างจะห่างนะตีสาดมาตีเกี่ยวอุ้มแล้วนะจะเป็นแต้มหรือเปล่านายห้าวคำตอบลูกนี้ยกเข้าไปสวยๆตีไม่เหลือนะครับ
เอาละฮะโกมลยก
ไล่มาอีก1แต้มนะครับเป็น7-8แล้วนะครับ นี่นะ เปลี่ยนฝั่งมาในเกมดีขึ้นทันตาเห็นเลยนะสำหรับฝั่งทางโคราชนะครับ เหลือแต้มเดียวทันนะครับ
มุมกล้องของครู
แต้ม7-8นะครับนายซื้อเกมเกี่ยวอีกแล้วโยงหลังไปหาจ่าแฮกเริ่มจะมีปัญหานะในการยุกลูกโยงหลังติดเกี่ยวอุ้มแต่ว่าไม่ดีนะฮะ ฉลับออกขึ้นหลังคาไปเลยนะครับ
ลูกเมื่อสักครู่
เห็นจุดบอดนะครับของฝั่งทางพานเพชรนะครับ ซื้อเกมเกี่ยวโยงหลังนะครับ
ที่จะ
จ่าแฮกเปิดหัวไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะโกมลยกล้นยกเสียไปค่อนข้างจะหลายลูกนะครับ
เปลี่ยน บีบหัวใจแฟน
แต่ยังอยู่นะไม่ให้ตีเสมอไปได้นะครับ พานเพชรได้เสิร์ฟนะครับ แต้ม8-7
ได้ส่งฮะโกมลไปไหน
โกมลได้เสิร์ฟลูกนี้แทงปั่นมาลูกพลิกเน็ตแต่ยังเอาอยู่นายยกเข้าไปอุ้มตีสาดไปลูกนี้ติดส้น ฉลับไปติด หน้าของพี่เสือแว่นนะโดนด่าแล้วนะสระจ่าแฮกนะ ดูว่าเกมจะป่วนหรือเปล่านะครับเจอพี่เสือแว่นนี่บ่นให้แล้วนะครับเพราะว่าจ่าแฮกนะครับ พี่เสือแว่นก็อยู่ใกล้นะแต้ม7-8โยงหลังไปหาพี่จ่าแฮกเปิดหัวโกมลยกเข้ามาอีกแล้วมีปัญหาแล้วนะจะเป็นแต้มตีเสมอหรือเปล่าลูกนี้ พลิกเน็ตลงครับตีเสมอไปได้สำเร็จนะครับเป็น8-8นะครับ
จับเจอ
โกมลนี่ก็ไม่นิ่งพอนะครับ ยกเสียไปหลายลูกแล้วตอนนี้เสมอแล้วนะครับ8-8แต้มเปลี่ยนมานี่ทำได้ดีนะสำหรับฝั่งทางทีมงานโคราชนะครับ
บ้าบออยู่ฝั่ง รัก ไม่มีหรอกคนในโลกพวกบ้าบ้าทั้งนั้นแหละ
ท่านไหนที่ทักเข้ามาก็ขออภัยด้วยครับที่ผมไม่ได้ตอบนะครับ ภาพอาจจะสะดุดนะครับเพราะว่ามีคนทักเข้ามานะครับ ก็อย่าเพิ่งทักเข้ามานะผมไลฟ์สดอยู่นะครับเป็นคู่นำรายการนะครับสำหรับ คู่นี้นะครับ
แต่ก็ตอนนี้ กันแล้วครับแบบ
แต้มตอนนี้นะครับ8-8นะครับ นายโยงหลังนะครับ
ครับ
ไปหาจ่าแฮกเปิดหัวโกมลยกเข้ามาลูกนี้สวยนะตีสะบัดพลิกเน็ตลงนะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ
ลูกข้ามหัวนี่โกมลยกเสียหลายต่อหลายลูกติดสอง
จ่าแฮกขอเสิร์ฟบ้างนะครับ ดูว่าจะปั่นไปหน้าไหนนะครับ 8-8 จ่าแฮกแทงมาหาอุ้มเปิดหัวนายยกเข้าไปลูกนี้สวยจอตีเกี่ยวจ่าแฮกต้องแปรข้ามนะเพราะว่าลูกห่างลูกออกข้างไปนะครับไม่เลือกที่จะแปรนะครับเลือกที่จะตีหัวนะครับ
เท่าครับ 8-8
ความแม่นยำก็เลยเหลือน้อยนะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับเป็นฝั่งทางโคราชได้เสิร์ฟนะครับ
ได้ดีกว่าท่านเองครับ ไม่มีใครรู้จักแล้วทีมโคราชทุกวันนี้
แต้ม 8-8นะครับ นายแทงเข้าช่องกลางโกมลรับสายยกขวาเข้ามาลูกนี้โลนจะเป็นแต้มของโคราชหรือเปล่าน้องอุ้มให้คำตอบเอ้ายังเกี่ยวได้ข้ามมาสำดาวสองอุ้มตีหายนะพิตีปักไปฝั่งหน้าขวาของโกมลนะครับ พลิกขึ้นนำแล้วนะครับเป็น9-8นะครับจากตามหลังห่างๆนะครับ โกมลขอเบรกเกมทันทีนะครับ นี่นะ
ไปฮะ
ช็อตไปดื้อๆนะครับใครเอาสายไฟมาไว้แถวนี้นะครับเอาออกหน่อยนะครับเพราะโกมลบอกว่าเหยียบสายไฟนะครับ ท่านไหนที่พลาดโอกาสเข้ามาดูไลฟ์สดก็เข้าไปดูย้อนหลังได้นะครับที่ช่อง YouTube นะครับช่องตะกร้อ ไฟเตอร์นะครับ ผมจะนำไฮไลท์การแข่งขันนะครับ คู่ใหญ่ๆนะเกมสำคัญสำคัญแล้วก็เหลี่ยมแปลกๆนะครับไปลงให้ดูนะครับ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับกด Subscribe ไว้นะครับท่านจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนะครับ
วันนี้แพ้ครับครูแพ้นะครับวันนี้
เป็นฝั่งทางโคราชได้เสิร์ฟต่อเนื่องนะครับ นำแล้วนะครับเข้าสู่ในช่วงโค้งสุดท้ายนะครับ
ตีโดดไม่ขึ้น
เต็ม9-8นะครับนายแทงไล่เส้นไปจ่าแฮกเปิดหัวไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่โกมลยกข้างๆจะตามจ่าแฮกตีไม่ทันนะครับฝั่งทางโคราชหนีออกไปอีก1แต้มนะครับ เป็น10-8นะครับทิ้งห่างไป2แต้มแล้วนะครับ รวนไปเลยนะสำหรับฝั่งทางพานเพชรนะครับ โกมลนี่ยกไม่ได้นะครับ
หนึ่งนะครับ
ต้องปรับความเข้าใจกันอีกแล้วนะครับสำหรับฝั่งทาง พานเพชรนะครับเพราะว่าจับคู่เฉพาะกิจนะครับ
ถือว่ารับ
ความคุ้นเคยความเข้าใจกันในจะมีน้อยกว่าฝั่งทางโคราชนะครับ
ราคานี้เป็นรองนะเอาความ
แต้ม10-8นะครับนายแทงไปหาจ่าแฮกเปิด โยยก เข้ามาลูกนี้ตีดีนะโกมลนะครับ ยกเข้ามาจ่อๆจ่าแฮกก็ไม่ให้เหลือนะครับ เปลี่ยนเป็นฝั่งทางพานเพชรได้เสิร์ฟนะครับ แต้ม
ถ้าได้ก็ต้องดูอีกที
8-10 โกมลแทงเข้าช่องกลางมานายรับสายยกขวาเข้าไปลูกนี้อุ้มตีติดเกี่ยวจ่าแฮกจะเป็นแต้มหรือเปล่าโกมลยกเข้ามาจ่อลูกนี้ตีหายเป็นแต้มนะครับ ไล่มาอีก1แต้มนะครับเป็น8-10แล้วนะโชว์เกมเกี่ยวแล้วนะสำหรับจ่าแฮกนะครับ
แม้ว่าสกอร์ไม่ห่าง
ถือว่าตีหนักตีแรงนะครับแต่ว่าจ่าแฮกนี่ ยังเกี่ยวขึ้นได้นะครับเกี่ยวได้แล้วก็ไม่ปล่อยโอกาสให้ลอยนวลนะครับมงหายนะครับ พี่เสือแว่นจะมาโชว์ลูกเสิร์ฟแล้วนะจะเสิร์ฟให้ดูนะครับว่าเสิร์ฟยังไงนะครับ แต้ม9-10 ปันมา ลูกนี้นายวิ่งหน้าตั้งเข้าไปค่อนข้างจะห่างนะตีสาดไปตีเกียร์จ่าแฮกแล้วจะเป็นแต้มหรือเปล่าจ่าแฮก ยอดลูกนี้เป็นแต้มตีเสมอไปได้สำเร็จนะครับ เป็น10-10แล้วนะนี่นะพี่เสือแว่นมาเป็นตัวเปลี่ยนเกมนะครับ พี่เสือแว่นนี่ขอเสิร์ฟนะครับ ทางฝั่งโคราชนี่ก็ให้เสิร์ฟได้นะครับปกติคู่นี้นะจะเป็นเหลี่ยม 3-3 นะครับในแรกข้ามหัวแปนะครับ แต่ว่าพี่เสือแว่นบอกว่าเจ็บนะครับลงเตะไม่ได้ก็เลยขอเตะแค่ 2-2 นะครับยอมเสียเปรียบเหลี่ยมไปนะครับ แต่ชิงเงินรางวัลเท่าเดิมนะ100,000 บาทนะครับ ขอเสิร์ฟต่อเนื่องนะสำหรับฝั่งทางพี่เสือแว่นนะครับ นี่นะท้ายเกมนะครับฝั่งโคราชนี่ยังจับจุดลูกเสิร์ฟของพี่เสือแว่นไม่ได้นะครับป่วนอยู่นะครับ แต้ม10-10พี่แว่นไม่ใส่รองเท้าเสิร์ฟนะครับมาหาอุ้มเปิดนายกเข้าไปลูกนี้สวยตีหายนะครับ แต้ม10-10นายยงหลังไปนะครับจ่าแฮกเปิดหัวได้ ลูกเข้ามาลูกนี้ดีนะครับมงแฉลบลำตัวของอุ้มนะครับ
ยกล้นซะด้วยสำหรับโกมล
แต้ม10-10โกมลขอเสิร์ฟบ้างนะครับแทงโยงหลังมานายเปิดหัวได้นะครับยกเข้าไปอุ้มโคราชล้นเอาจะเป็นแต้มหรือเปล่าจ่าแฮกใครครับตอบลูกนี้ตียังอยู่ ลูกแฉลบลำตัวนะเป็นลูกเสียนะฝั่งทาง พานเพชรนะพลิกขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งนะเป็น11-10แต้มนะครับ พลิกไปพลิกมานะครับ คู่ขี้สูสีสุดมันนะครับนี่นะ ตามหลังไปแล้วนะสลับฝั่งทางทีมงานโคราชนะครับ เหลืออีก2แต้มเกมนะสลับฝั่งทางพานเพชรนะครับ
ฝีไม้ลายมือไม่ห่างเลยทีเดียวครับ
แต้ม11-10โกมลได้เสิร์ฟลูกนี้โยงหลังซื้อเกมเกี่ยวแล้วอุ้มเปิดหัวนายกเข้าไปลูกนี้สวยล้นนะฮะจะเป็นแต้มของจ่าแฮกหรือเปล่าลูกนี้ตีสะบัดมายังอยู่นะเกี่ยวได้นายกสายเข้าไปลูกนี้อุ้มตีขึ้นไปนะครับยังอยู่นะครับ โอ้โหลูกนี้โอกาสของฝั่งทางพานเพชรนะครับ โกมลนี่ยกไม่เข้าจุดนะครับยกไป ค่อนข้างจะห่างนะครับจ่าแฮกตีสะบัดประคองข้ามมานะครับติดเกี่ยวทางโคราชนะครับโคราชก็ไม่ได้รอโอกาสนะครับ ตีศาสตร์ไปลงนะครับ ขอเสิร์ฟอีกครั้งหนึ่งนะสำหรับพี่ออฟนะครับ ปกติจะเบสเป็นเหลี่ยม 3-3 นะครับตอนนี้พี่เสือแว่นเจ็บก็เลยเหลือแค่ 2-2 แต่ว่าเสิร์ฟได้ทั้ง3คนนะครับ แต้ม10-11พี่ออฟแทงไปหาจ่าแฮกตีเข่าขึ้น โกมลยกเข้ามาลูกนี้จ่อๆก็ไม่เหลือนะครับจ่าแฮกสะบัดหัวลงไปนะครับ
ลงไปยืน
แต้ม11-10นะครับโกมลได้เสิร์ฟ
เส้นชัยที่13แต้ม
ลูกนี้ตัดยอดมานายยังเปิดได้แล้วยกเข้าไปลูกนี้สวยจอจอเอาติดเกี่ยวจ่าแฮกจะเป็นแต้มหรือเปล่าจ่าแฮกตีสะบัดมายังอยู่นะครับนายเกี่ยวได้เหมือนกัน น้องอุ้มตีหายนะครับต้องซ้ำถึง2ครั้งนะครับ ยกจอจอนะครับแต่ว่ายังโชว์เกมเกี่ยวนะเหนียวแน่นทั้งคู่นะครับ
โคราชกับอุ้มโคราช
ยังรอโอกาสที่จะตีเสมออยู่นะสำหรับฝั่งทางทีมงานโคราชนะครับ
ต้องดูว่าใครจะส่งลูก
นี่นะครับโจโคราชก็มานะครับ
โคราชจะเสิร์ฟเองไหม ไม่เสิร์ฟดูแล้วว่าช็อตนี้น่าจะเป็นเจ้านายโคราชที่จะเสิร์ฟลูก
แต้ม10-11นะครับ นายโยงหลังไปจ่าแฮกเปิดหัวโกมลยกเข้ามาจอจอสะบัดหัวลงไปนะครับ หนักแรงนะครับ
ข้ามหัวเริ่มจะไม่กินแล้วครับ ทำคะแนนได้
แต้ม11-10พี่เซเว่นปั่นมา อุ้มเปิดหัวได้นายกเข้าไปจอจอตีติดเกี่ยวโกมลลูกกำลังจะล้นจ่าแฮกตีหัวลงไป นะครับ ขึ้นแทนไปแล้วนะสำหรับฝั่งทางเจ้าสนามนะ CEO พานเพชรนะครับ12-10 แต้มนะครับ ลูกนี้ไม่อ้อมนะครับ ตีหัวดีนะสะบัดดีนะครับ ดูว่าจะปิดเกมไปเลยหรือเปล่าต้องเจอลูกเสิร์ฟปั่นมรณะของพี่เสือแว่นนะครับ ดูว่าจะตัดปั่นไปฝั่งหน้าไหนนะ ไม่ใส่รองเท้านี่จะปั่นง่ายกว่านะพม่านี่เขาทำมาเป็นประจำนะครับ
ใช่
วิญญาณของพม่าเข้าสิงพี่เสือแว่นเต็มตัวแล้วนะครับ
ไม่ดีเสิร์ฟไม่กินแต่ว่า
เม็ดเดียวเกมนะครับ
วัดที่ความกดดันฮะว่าคู่ต่อสู้จะโอกาสจะเตะหรือไม่ 500 ที่หนึ่งครับ
แต้ม12-10นะพี่เสือแว่นได้เสิร์ฟปั่นมาโอ้โหติดขอบนะครับ
เอาฮะ
ลูกออกหลังไปค่อนข้างเยอะนะผิดเหลี่ยมนะครับ ยังเปิดโอกาสให้ฝั่งทางทีมงานโคราช
เสิร์ฟเองครับ
ได้เสิร์ฟบ้างนะครับ ท่านไหนที่พลาดโอกาสเข้ามาดูไลฟ์สดก็เข้าไปดูย้อนหลังได้นะครับที่ช่อง YouTube นะครับช่องตะกร้อ ไฟเตอร์นะครับผมจะนำไฮไลท์การแข่งขันไปลงให้ดูนะครับถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ10-12แทงพลิกเน็ตเอ้าจ่าแฮกยังอยู่ ลูกนี้จอจอตีปักตีฝังนะตีดีนะสำหรับจ่าแฮกนะครับ ความมั่นใจมาแล้วนะครับ เสิร์ฟดีแล้วนะสำหรับลูกนี้แต่ว่าจ่าแฮกยังไม่ตกใจนะครับเกี่ยวขึ้นได้โกมลก็ยกเข้ามาจ่อตีหายนะครับ เม็ดเดียวเกมนะครับ12-10โกมลขอเสิร์ฟลูกนี้แทงไล่เส้นมาอุ้มยังเปิดหัวได้นายกเข้าไปค่อนข้างจะห่างตีสาดไปเอาพี่เซเว่นเกี่ยวหลังเท้าขึ้นได้จ่าแฮกต้องแก้มาโกมลล้มลุกคุกคาน ต้องซ้ำดาวสอง เอาระเบิดไปกินนะครับ โอ้โห ลูกนี้นะ น้องนายถึงกับเป่าปากนะครับ ว่าพี่เสือแว่นเข้ามาทำไมนะเข้ามาเกี่ยวลูกสุดท้ายนี่แหละครับที่เสือแว่นมองนะครับ ไม่ใส่รองเท้าด้วยนะครับ แต่ว่ายังน่าเสียดายนะครับไม่เป็นสกอร์นะครับเกี่ยวขึ้นได้จ่ายแฮก ทำมายังติดเกี่ยวทางฝั่งโคราชนะไม่ยอมให้เกมง่ายๆนะครับเงิน100,000นี่ก็กินยากหน่อยนะครับ เหิดขึ้นคอนะครับ แต้ม10-12พี่ออฟแทงพลิกเน็ตไปโกมลยังรับอยู่ยกเข้ามาจ่ายแฮกสะบัดหัวติดเกี่ยวแต่ไม่ขึ้นนะครับ เข้าหน้าสายข้างไม่ถนัดของน้องอุ้มนะครับอุ้มโคราชนะครับ เม็ดเดียวเกมนะครับสลับฝั่งทาง CEO พานเพชรนะครับ ท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามผมก็กดติดตามไว้นะครับแอดมินชิดภูพานนะครับบางทีผมก็ไลฟ์สดผ่านทาง Facebook นะครับสลับไปมานะบางทีก็ไลฟ์สดผ่านเพจนะครับเพจตะกร้อ ไฟเตอร์นะครับ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ แต้ม12-10โกมลขอเสิร์ฟกลางขาเหมือนโดรันโดแล้วนะแต่ว่าจะปั่นยังไงแทงไล่เส้นมาอุ้มยังเปิดหัวได้นายยกค่อนข้างจะห่างตีสาดไปติดเกี่ยวโกมลลบท่านผู้ชมหลดทันจ่าแหกตีสวัสดมาตีดีเป็นแต้มเกมไปเลยนะครับ เป็นฝั่งทางเจ้าสนามรามอินทรานะครับ เอ็นจ่าแฮกกับโกมลนะเอาชนะไปได้สำเร็จนะครับด้วยสกอร์13-10 แต้มนะครับ เหนือความคาดหมายนี่ครับพี่เสือแว่นมาขอจับมือทันทีนะครับฝั่งทางทีมงานโคราชก็ยินดีนะนี่นะครับ เป็นความรู้สึกดีๆของนักกีฬาทั้งสองฝั่งนะครับในเกมกีฬานี่สู้กัน อย่างสมศักดิ์ศรีนะครับจบเกมมาก็เป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมนะครับนี่นะครับ ก็ขอจบไลฟ์สดไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมด้วยกันจนจบเกมนะครับ ผ่านทางเพจตะกร้อ ไฟเตอร์นะครับ ท่านไหนที่พลาดโอกาสเข้ามาดูไลฟ์สดก็เข้าไปดูย้อนหลังได้นะครับที่ช่อง YouTube นะครับช่องตะกร้อ ไฟเตอร์เหมือนกันนะครับผมจะนำไฮไลท์ไปทำ เป็นไฮไลท์ ลงให้ดูนะครับถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีนะครับ